โอ้มาวันนี้มาเยอะเนี่ย สวัสดีครับผม Offcollector นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้ว ปกติไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นานมากแล้ว เพื่อนๆน้องๆที่ติดตามเพจ Offcollector นะครับสำคัญที่สุดเนาะเรื่องเสื้อยืดวินเทจต้องอยากจะรู้ว่าเป็นเสื้อแท้หรือเปล่า เสื้อแท้เป็นยังไง เสื้อดีหรือเปล่าก็ฝากกดติดตามเพจ Offcollector นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำบริการหนึ่งคือ ผมมีรับซื้อ แล้วก็รับจำนำเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจเนี่ยหมดนี้ก็คือซื้อในไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ดูในเนี้ยดูได้นะครับแต่ผมก็แนะนำด้วยว่ามันเป็นของแท้น่าเล่นยังไง ราคาเท่าไหร่นี่อ๋ออันนี้ นี่นะครับ ตัวแรกที่ได้มา เดี๋ยวผมจะโอนไปตามนี้นะครับ คือต้องประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่เพิ่งเคยดูครั้งแรกนะครับ ผมจะโอนเงินตอนของถึงนะครับ ก็จะให้เขียนว่าชื่อ Facebook ว่าอะไรมีเบอร์ติดต่อยังไงบ้าง แล้วก็จะมีราคาขายนะครับ2ตัวราคาเท่าไหร่บ้าง อย่างนี้ผมซื้อ อันนี้น่าจะเป็นของคุณแบ็กนะครับ นี่ คุณอิสริยศแบ็กนะครับลูกค้าเก่านะโหได้ The Beatles อันนี้น่าจะได้จากเกมจับฉลากผมไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีลิคแคปตันนี่เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมซื้อตลอดนะครับ สวยมากเลยแคปตันตรงนี้นะครับ นี่ ลายจริง ๆ ก็ไม่ได้แพงมากนะพวกนี้นะพวกนี้ก็หลักพันนะไม่ถึงหลักหมื่นเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ อ้าว อันต่อมาโอเคโอ้ยลายคลาสสิกแล้วนะครับ ไม่มีใบมาเนาะอันนี้ นี่ฮะ เป็นโอเค อันนี้เป็น Pink Floyd นะ Pink Floyd ลาย Pink คลาสสิกคลาสสิกอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ จริง ๆ ตัวเนี้ยมีอยู่2ป้ายนะ มีป้าย Winterland ด้วยแต่ผมแนะนำเป็นป้ายเฮนป้ายนี้ เนื้อผ้าโคตรดีเลยนะครับ ตัวนี้มันเนื้อผ้าจะดีมากๆ แนะนำเป็นป้ายนี้นะครับ นี่ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่สำหรับผมนะ เก็บได้สวยเลยนะแยกไว้ มาดูต่อครับอ๋อนิดนึงครับ วันนี้มีน้องคนหนึ่งมาขายที่โคราชนะ คือผมบอกก่อนว่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยผมจะอยู่ที่โคราช น้องที่อยู่โคราชก็มาขายได้ แต่วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะอยู่ที่ศาลายานะครับ อันนี้ผมได้มาจากน้องที่มาส่งที่โคราชนะ ถ้าดูอยู่คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นBatman Forever นะครับ เป็น Leader ครับตัวนี้นะ นี่ป้ายใจแอนด้วยแต่มันจะเป็นลายหลังนะครับตัวนี้ ได้มาถูกมากเลยใช่ไหมผมได้มาแค่ 2,000 บาท นี่บอกราคาทุนเลยนะ ได้แค่ 2,000 ถูกมากนะอ่ะ แยกไว้ โอ้โหเพียบเลย อ่ะดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้แอบเย็นนิดนึง นี่ อย่างนี้ผมก็ซื้อนะครับอ่ะเราแกะสัก2ซองก่อน อย่างที่ผมบอกอ่ะนะครับ ว่าบางทีอ่ะ คนส่งมาหลายคนเริ่มถามนะตอนนี้มัน4 โมงเย็นแล้วนะครับ 4-5 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบโอนตังค์ให้เขาเพราะว่า บางท่านเนี่ยมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ แล้วเขาก็สงสัยว่า พี่ออฟเมื่อไหร่จะโอนตังค์ให้ผมพี่นะครับ นี่ผมกำลังจะโอนตังค์ให้นะ เพราะว่ารอถ่ายคลิป <laughs> ช้านิดนึงนะครับ อันนี้โอเค Rolling Stone นี่สวยมากเลย นี่ ตัวนี้สวยมากจริงๆผมมีอีกตัวหนึ่งนะอยู่ตรงไหนวะ จริงๆมีลายเดียวกันเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นลายเดียวกันเลย แต่ว่าคนละสภาพ ผมโคตรชอบเลย Rolling Stone Voodoo Lounge เนี่ย นี่ ตัวนี้เป็นตัวทั้งสองตัวคือตัวยุโรปนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นป้ายยุโรปแต่ว่าป้ายมันหายไป ตัวนี้ก็เป็นป้ายฟุต US นะครับ ตัวนี้เป็นงาน US แต่ว่าทำที่ US ไปขายในยุโรปนะครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้เขียนใบมายังไม่ได้โอนนะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะแยกไว้ก่อนนะยังไม่โอน อ่ะรีบไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยว บางคนไม่เขียนใบมาเนี่ย ผมจะลำบากนิดนึงนะอ่ะตัวต่อมาครับ เขียนใบมาถูกต้องครับ นี่ เขียนใบมาอย่างนี้ถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ตัวนี้โอเคเป็น Guns N' Roses ครับ เป็นป้าย Volcom นะครับ ตัวนี้ นี่ลายสวยนะ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมสำหรับผมนะ ผมว่าคลาสสิกนะ ลายนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะ ลองดูรายละเอียดดีๆนะครับ นี่เป็น Guns N' Roses ที่เป็นลายหัวกะโหลก แล้วก็มีหัวใจนะครับ แล้วก็มีปืนสวยมากเลยนะ ตอนนี้เป็นงาน official ของ <coughs> เขาด้วยนะ ของ Guns N' Roses ด้วยนะครับดูต่อนะผมขออนุญาตนะครับ ค่อยๆแกะไปมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าซื้อเยอะนะ ช่วงหลังๆผมพยายามซื้อในไทย ที่อเมริกาเนี่ยต้องบอกตรงว่า สวยมากเลย ที่อเมริกาของแพงแล้วก็ดอลลาร์มันแพงเพราะว่าดอลลาร์มันสูงนะครับ ตัวนี้ฮะโอ้ยเขียนมาถูกต้องครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวแยกไว้เลยเนาะนี่ฮะโหตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ชอบมากครับโหนี่เป็นลายเรือดำน้ำเลยนะครับเนี่ยนี่สวยๆแล้ว ACDC ครับ เป็นตัวทัวร์ปี 1988 ในตัวปี 8887 ผมชอบมากเลยนะ อีกลายนึงที่ผมชอบคือลายที่มันกระโดดทะลุทีวีอะ Blow Up Your Video อะตัวนี้สวยมากครับ คือเป็นงานยุค 80 ซึ่งมันจะได้เนื้อผ้าที่เป็นผ้า 50-50 นะครับ โอ้สวยมากเลย นี่อันนี้ป้ายก็จะจางๆแบบนี้ ป้ายถ้ามันยังอยู่มันจะเขียนว่า Hell Night นะครับ Hell Night Hell Night นะครับ สวยมากเลย สภาพดีนี่ชอบมากนะครับ ซื้อแพงนิดนึง แต่ว่า ถ้าสมมุติว่า ผมซื้อฝรั่งผมซื้อถูกกว่านี้นะ แต่ว่าพอเป็นคนไทยเนี่ย ผมอยากจะช่วยซื้อนะ ถ้าผมพอจะไปได้นะกำไร500 800ผมซื้อได้ผมซื้อจริงๆนะครับผมง่ายๆโอเค ตัวนี้ส่งมาแล้ว อันนี้เป็นเสื้อของ Phil Collins ครับนี่ Genesis นี่1,000 บาทโคตรถูกนะฮะนี่โคตรสวยด้วย บางคนบอกแบบนี้ไม่เล่นนะแต่ผมซื้อนะ ผมชอบนะนี่เขาขายถูกนะ ขายแค่1,000ผมก็ซื้อไว้อาหารนี่ธรรมดาไปเร็วๆ1,000อ่ะ ไม่ถูกมาก ผมให้ขายตัวนี้3,000ด้วยนะ อันต่อมาฮะ โอเค อันนี้คือขายเลยนี่นะครับ เขียนมาถูกต้องนะ แล้วก็มีทั้งหมดกี่ตัวนะ อันนี้ชุดนี้ก็น่าจะมี Aerosmith อย่างเงี้ยนะครับ สวยนะเนี่ย Aero USA นะครับ ตัวนี้ใจแอนนะครับ เนื้อผ้าก็ดีนะครับตรงนี้ ตัวต่อมาเป็นโห สวยสวยตัวนี้ เป็นจอร์เดนนอนนะครับ สี fade แต่ว่าสวยนะครับ ตัวนี้ fade สวยแล้วก็ได้ป้ายเป็นป้ายเฮนตัวนี้ ป้ายนี้เนื้อผ้าดีอยู่แล้ว มีคอฟันปลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมชอบนะ เพราะว่ามัน บ่งบอกถึงอายุของเสื้อ แล้วก็ดูออกง่ายๆเลยว่าเป็นของแท้ ส่วนตัวสุดท้ายที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น Limp Bizkit นะครับ สวยๆเรียบๆด้านหลัง โอ้โห เจ๋งมากครับ มีตารางทัวร์ด้วย ซึ่งปกติไม่เจอนะ นี่ Limp Bizkit วงนี้ผมแนะนำนะ เริ่มเก็บได้ละ เริ่มเก็บได้แล้ว เพราะว่าผมคิดว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย มันจะแพง ซึ่งจริงๆอ่ะแพงขึ้นมาแล้วนะ ถ้าเป็นลายดีๆนะแพงขึ้นมาแล้ว แต่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแพงขึ้นหมดแน่นอนนะครับ มาดูต่อครับ อันนี้ แนะนำให้เก็บ แนะนำให้เก็บ มาดูต่อครับ ปึ๊บ เขียนมาถูกต้องนะครับ แต่ผมจะโอนตามนี้นะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ถ้าติดตามแล้วก็สามารถส่งมาให้ผมได้เลยนะครับ มั่นใจได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น Tom and Jerry นี่น่ารักน่ารัก ส่วนตัวชอบ Tom and Jerry นะครับ ก็ซื้อไว้นะครับ Tom and Jerry นะครับ อันนี้เป็น Eminem ครับ งานเก่าปี 2002 ครับ นี่ 2002 Eminem ตัวนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ป้าย Anvil แบบนี้เป็น Anvil รุ่นเก่า Anvil รุ่นนี้อยู่ประมาณต้นปี 2000 นะครับ แนะนำนะแบบนี้ Anvil เก่านะ จริงๆ Anvil มีหลายป้ายเนาะ อันนี้ Anvil เก่าครับ อันต่อมาครับเป็นนี่ครับ Linkin Park ครับ สมัยแต่ก่อนตัวละ 10,000 นะครับ ตัวนี้ผมเคยขายแพงที่สุดคือ 11,000 กับอีก 300 บาทมั้งประมูลด้วยนะ จบไป แต่ว่าตอนนี้ราคาแอบ drop ลงนิดนึงนะครับ ก็เลยซื้อเก็บไว้ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Tupac ครับ นี่ ทูแพ็คตัวนี้ก็ซื้อสวยครับลายหน้าคลาสสิกคลาสสิกเป็นป้าย M&O นะครับนี่ป้ายนี้ก็จะอยู่ต้นปี 2000 นี่นะครับ ต้นปี 2000 มันเล่นได้นะ พวกนี้มันอย่างน้อยเนื้อผ้ามันผ่านนะ บางคนถามพี่ออฟซื้อทำไมทูแพ็คอะไรเงี้ย เหมือนงานใหม่เลย ใช่ครับ มันเป็นงานที่แบบปีไม่ได้ลึกมาก แต่ว่าส่วนตัวผมบอกเลยว่า เฮ้ยสกรีนหน้าเดียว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 เงี้ยผมรู้สึกว่ามันคลาสสิก แล้วก็ไม่ใช่ว่างานใหม่จ๋าเลยนะ คืออันนี้ก็คือแบบ 20 ปี 18 ปี 15 ปีอะไรเงี้ย ผมว่าเล่นได้นะครับ ไม่น่าเกลียดเลย เนื้อผ้าใช้ได้เลยนะครับ บางคนเล่นเล่นเล่นเสื้อยืดวินเทจเนี่ยเนาะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ เป็นลายกระแสลายตลาดปีลึกนะ อย่างเงี้ยเล่นได้แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ โอเค มีใบ cer กลับมาด้วย อันนี้คือเรารับประกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ นี่ฮะ ใบ cer อันนี้เป็นเม็ดหน้าแก่ ก็คือ อันนี้ลูกค้านะครับ ได้ไป แล้วก็ลูกค้าเขาบอกว่า ใส่ไม่ได้นะครับ นี่เขาบอกว่าผมอันนี้คืนร้านนะครับ คือแบบได้ไปภายใน 3 วันนะครับ สินค้าที่ร้านเราไม่ว่าคุณจะซื้อที่ IG ผมนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะ ซื้อที่ไหน ไปดูที่เพจ Offcollector เดี๋ยวมันรูปขึ้นให้นะฮะแล้วนี่ IG นะครับ ถ้าคุณได้ของไปนะครับ มีใบ cer ให้ด้วยนี่ นะครับได้ไปภายใน3วันไม่พอใจคืนทุกกรณีนะครับคืนทุกกรณีนะภายใน3วันนะต้องเช็คของก่อนนะบางคนเนี่ยตายเอ้ย ได้ไปนะผมเล่าให้ฟังได้ไปแบบอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง2เดือนขอโทษครับพี่ผมเพิ่งแกะเพิ่งเช็คอย่างนี้ไม่ได้นะ 100% ยังไงก็ไม่ได้นะ ต้องเช็คทันทีนะครับ อันนี้เม็ดแมงมุมโอ้โหนะขอดูหน่อยนะ นี่นะครับเม็ดแมงมุมเขียนมาถูกต้องนะครับเปียกมาเลยว่ะ เม็ดแมงมุมตัวนี้โอเคสวยอยู่นะครับสี drop นิดนึงเนี่ยสี drop นิดนึงนะครับแล้วก็ลายเต็มๆอย่างนี้ก็ถือว่าผมได้มาไม่แพงหรอกนะ จริงๆอ่ะผมจะเอาไปใส่เกมจับฉลากสังเกตนะตรงขอบคอนะดูนะ ตรงขอบคอเสื้อมันเหมือนกับสีคนละส่วนกับตัว body ของเสื้อนะครับเห็นไหมแต่จริงแล้วเป็นสีเดิมนะครับเป็นสีเดิมของตัวมันนะครับเป็นปกติของเสื้อพวก Brockum เลยนะครับสีมันจะ fade บริเวณขอบคออย่างเงี้ยเป็นธรรมดานะ ไม่ได้เปลี่ยนคอใหม่นะครับแบบนี้นะครับ คนไม่มีความรู้ก็จะกลัวไม่กล้าซื้อนะแต่ผมซื้อฮะ มา แล้วแกะที่2อันเลย นี่โอ้โห ต่อครับ เขียนมาถูกต้องนะครับนี่เขียนมาถูกต้องนะครับก็เป็น ACDC ลายเนี่ยเป็นลายที่ผมชอบมากๆเลยนะ นี่เป็นตัว 90 นะครับเป็น Brockum 90 เป็นตัว B96 คือลาย ACDC 90 เนี่ย สวยนะแต่ผมชอบลายนี้ที่มันทำบนผ้าขาวอะนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยมากๆนะครับก็แนะนำ มีคนถามซื้อที่ไหนนะไปซื้อใน IG ผมได้นะครับหรือว่าติดตามในเกมจับฉลากเบอร์ทองที่ร้านก็ได้นะครับ นี่ครับอันนี้อะไร ฟึบโอเค โอ้ อันนี้จำนำไว้เฮ้ย อันนี้จำนำแป๊บนึงนะอันนี้จำนำไม่ใช่ขายนะแบบแยกไว้ก่อน ให้ลูกค้าจำนำไว้นะครับ สักครู่สักครู่ อันนี้อะไรมาดูกันฮะ โอเค อันนี้เป็นเสื้อวงปรินซ์ แท้ไหมวะเนี่ย แต่มันก็ไม่น่าปลอมนะ ขอเช็คแป๊บนะฮะ เอ๊ะลายนี้มันแท้ไหมเนี่ย แต่มันก็ไม่น่าปลอมนะครับโอเค ฮะ ใช่ อ๋อป้ายตรงยุคอยู่นะอันนี้เป็นป้ายน่าจะเป็นสกรีนซ้ายแล้วอ๋อตัวนี้ถ้าเป็นปกติเราเจอเป็นพวกป้ายอเมริกานะแต่ตัวนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นตัวยุโรปนะครับมันเป็นตัวยุโรปนะตัวนี้ โอเคตัวนี้สวยอยู่ ตัวนี้ใช้ได้ดูตัวต่อมาครับนี่ เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ ราคาถูกด้วยอันนี้เป็นเสื้อวงของ U2 นะครับนี่เป็นตัวยุโรปสวยมากเลย ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าตอนที่เห็นครั้งแรกนะผมนึกว่าไอตัวสกรีนเป็นสกรีนแบบสกรีนยาง แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นสกรีนแบบจมนะแต่มันเป็นตัวยุโรปสวยมากครับมี cracking เนี่ยสีขาวแล้วสกรีนลอยๆอย่างเงี้ยมันสวยมากเลย แต่ก่อนเนี่ยเคยขายตัวละ 5-6 พันเลยนะ ตัวนี้ ราคาค่อนข้างลงแต่ว่าสวยสวยสวยฮะ ก็จะพยายามจะซื้อทั้งนอกกระแสแล้วก็ในกระแสนะซื้อทุกแนวนะครับ อันนี้มา ดูหน่อยอันนี้อะไรบ้างขออนุญาตนะครับ ขายอ๋อจำนำนะอันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนมีตัวอะไรบ้าง อันนี้เขาจำนำ ขออนุญาตนะเช็คก่อนนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวโอเค อันนี้เขาจำนำนะเนี่ยบางคนจำนำไว้ 2,000 บาท 3,000 บาท ก็ได้นะครับบางคนไม่อยากขายเสื้อนะครับแต่ว่าต้องใช้เงินเนาะ เนี่ยจำนำมี2คนนะครับ บางคนจำนำเป็นแสนก็ได้นะครับน้องๆแบบจำนำแบบทีนึงเยอะๆเป็นแสนเนี่ยผมก็รับนะแต่ว่า ส่งรูปมาแล้วผมจะประเมินให้นะครับนะส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมจะเน้นจำนำเนี่ยเป็นของที่เป็นของกระแสกระแสมากกว่าเนาะยังไงฝากเพื่อนๆไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะตอนนี้ผมมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่ม Line VIP ของ Offcollector นะครับก็คือผมจะเป็นคนตอบคำถามกับแอดมินอีก3คนที่มีความรู้เฉพาะด้านนะครับราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้แท้ไหมตัวนี้น่าซื้อไหมราคาซื้อแนะนำเท่าไหร่ขายออกเท่าไหร่ดีนะครับผมจะไปคุยกันอยู่ในนั้นนะครับไม่จำเป็นนะว่าคุณต้องถามคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มก็ได้เพื่อนๆหลายๆคนเขาส่งมาถามนะพี่ออฟครับตัวนี้แท้ไหมตัวนี้ปลอมไหมตัวนี้ปลอมตัวนี้แท้แล้วจะได้ความรู้ในนั้นได้ดูทั้งรูปได้ดูทั้งคำตอบได้รู้ทั้งปีได้เห็นทั้งเสื้อหลากหลายแนวในนั้นนะครับตอนนี้สมาชิกไป100กว่าคนแล้วนะครับเป้าหมายต่อไปคือ200คนนะครับเพื่อนๆใครอยากสมัครคอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างด้วยเลยนะครับอ๋อในกลุ่มมีแจกของรางวัลกันด้วยเรื่อยๆนะครับยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเพื่อนๆคนไหนอยากติดต่อเข้ามาซื้อเข้ามาจำนำเข้ามาขายทักเข้ามาในเพจ Offcollector ได้เลยครับยินดีบริการครับสวัสดีครับ ไปเรียบร้อย